มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งแปดนะฮะ วันนี้มาก่อนสี่หนึ่งหกนะฮะ สี่หนึ่งหกออกบ้านแฮดมาแล้วนะ ก็ต้องหนีสี่หนึ่งหกนะครับขบวนห้าห้าแปดเอ้ยขบวนห้าหนึ่งแปดนะครับ ไม่รู้ว่าช่างเครื่องโต้งจะทำกลับหรือเปล่านะฮะเมื่อวานทำห้าหนึ่งเจ็ดไปนะฮะ <laughs> ช่าง ช่างเครื่องโต้งจริงๆด้วยนะ ช่างเครื่องโต้งทำห้าหนึ่งแปดกลับตอนเช้านะฮะตอนเย็นทำห้าหนึ่งเจ็ดไปนะ <laughs>